ก่อนไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามานึ่งปลามะนาวค่ะนึ่งมะนาวค่ะ อันนี้ ปลาอีคาดปลาอีคุดเนาะค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปนึ่งประมาณสิบนาทีนะคะ ลองตะไคร้กันค่ะ เพื่อความหอมค่ะ ประมาณสิบนาทีค่ะเดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำราดกันเลยค่ะอันนี้เป็นหนึ่งก่อนนะคะสิบนาทีค่ะ ระหว่างรอนึ่งปลาแล้วก็มาทำน้ำจิ้มรอนะคะพริกสับค่ะพริก ก็กระเทียมค่ะ เทียมสับกระเทียม กระเทียมไทยแล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ผักชีเอาแบบก้านๆนะคะ สับๆชูรสค่ะครึ่งช้อนค่ะใครชอบหวานก็ใครชอบนัวก็ใส่เยอะๆแล้วก็น้ำตาล นิดนึงค่ะไม่ต้องเยอะ น้ำปลาค่ะ สองช้อนพอค่ะ รอปลาสุกก่อนนะคะสิบนาที อันนี้น้ำยำมันค่ะ ปลานึ่งมะนาวค่ะ ปลาเราก็นึ่งสุกแล้วนะคะ บางคนก็ เอาน้ำยำไปราดสักหนึ่งนาทีตอนนึ่งอยู่ก็ได้นะคะแต่เราไม่ต้องค่ะเราชอบแบบนี้สดๆแบบนี้ค่ะ ราดไปเลยค่ะน้ำยำของเรา น้ำยำแบบฉ่ำๆเลยค่ะ
ว้าว แล้วก็ เอามาตั้งต่อ จบแค่นี้
ปลานึ่งมะนาวเราเสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายๆได้ที่บ้านค่ะทำกินนะคะ